ค่ะพี่แก้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้ที่ไหนที่นี่ที่จังหวัดพิจิตรใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อำเภออะไรคะพี่
โพธิ์ทับช้าง
อำเภอโพธิ์ประทับช้าง
โพ
โพประทับช้าง
จังหวัด
บะ
แล้วพี่ปลูกมะนาวไว้กี่ไร่คะเนี่ย
พิจิตร 2 ไร่ตรงนี้2ไร่
2ไร่ปลูกได้นานหรือยังคะพี่
1 ปี
ประมาณ1 ปี
อ๋อแล้วพี่ได้รู้จักกับเวิลด์แพลนท์นี่นานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
แล้วฉีดไปนานเท่าไหร่อะเนี่ย
ฉีดประมาณ2 ครั้ง
แล้วฉีดแล้วเป็นมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่ประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจว่าฉีดด
ได้ผลอย่างดี
ี
ลูกใหญ่
ลูกดก
ลูกใหญ่
แตกยอดดี มีดอกดี
มันไปช่วยเพิ่มยอดใช่ไหมพี่
แล้วก็ดก จ้ะเพิ่มยอดยืดยอด
อ๋อ
ดอกเยอะกว่าเดิม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะน้ำดีไหมมะนาว
น้ำดีจ้า
ลูกก็จะเท่าๆกันเสมอเสมอกันหมดเลยนะ
ลูกก็จะเสมอกัน
ก็ดกกว่าที่ยังไม่เคยได้ใช้ใช่ไหมคะพี่
จ้าจ้า
แล้วพี่เป็นไงบ้างประทับใจไหมพอใจไหม
ประทับใจพอใจจะใช้ยาตัวนี้
ค่ะ
จ้า
แล้วก็แนะนำเพื่อนสวนข้างๆไร่ข้างๆด้วยเนาะ
จ้าจ้า
ว่าเวิลด์แพลนท์ใช้ดียังไง
จ้า
นะ
จ้า
โอเคค่ะ